ภรรยาเอส กันตพงศ์เคลื่อนไหวขอให้ช่วยอธิษฐาน หลังสามีวูบหมดสติกลางงาน จากกรณีที่เอส กันตพงศ์นักแสดงและพิธีกรข่าว วูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ เมื่อวานนี้วันที่ 9 พฤษภาคม 66 ต้องรีบนำส่งตัวส่งโรงพยาบาล ทางด้านผู้จัดการส่วนตัวแจ้งว่า หนุ่มเอสอยู่ในความดูแลของแพทย์แล้ว แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้ แพทย์ขอดูอาการวันต่อวัน ทางด้านผู้จัดการส่วนตัวยังบอกอีกว่า หนุ่มเอสสุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว แต่พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ก็รู้สึกเป็นห่วง ทางแพทย์เองก็ยังตอบไม่ได้ว่าอาการจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ส่วนงานทั้งหมดที่รับไว้ ทั้งในและต่างประเทศก็ต้องยกเลิกไปก่อน ทั้งนี้ทางด้านภรรยาของหนุ่มเอส ก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมระบุว่า โปรดช่วยอธิษฐานให้พวกเราด้วย เราต้องสู้กับมันได้ที่รัก คุณแข็งแรงอยู่แล้ว อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ